เรื่องการสืบพันธุ์นะครับ ระบบสืบพันธุ์นะครับ ก็จะโอเค เอาประเด็นก่อนเนาะ คำว่า ระบบสืบพันธุ์หรือการสืบพันธุ์นี้นะครับ
ใจเย็นก็ส่งกำลังใจ
มันจะมีจุดประสงค์อยู่หนึ่งอย่างชัดเจน ก็คือจะต้อง เป็นการสร้าง สิ่งมีชีวิต ตัวใหม่ แล้วก็ ชนิดเดิมด้วย สร้างสิ่งมีชีวิตตัวใหม่แล้วก็ชนิดเดิมนะครับ อันนะ ทีนี้การสืบพันธุ์ที่ทำให้เกิดสิ่งมีชีวิตตัวใหม่ และก็เป็นชนิดเดิมด้วยเนี่ยนะครับ ก็จะแบ่งกันเป็น2กลุ่มใหญ่ก็คือ แบบอาศัยเพศและ ไม่อาศัยเพศนะครับ อาศัยเพศอันนี้ก็เอาไว้เรียนวันจันทร์หน้านะครับ อาศัยเพศนี้ก็คือ ต้องมีการรวมกันของเซลล์สืบพันธุ์นะครับ ก่อนอื่นเซลล์สืบพันธุ์แกมีตมีเพศผู้กับเพศเมียใช่ไหมครับ เพศผู้กับ เพศเมีย เพศผู้สร้างจากไหนครับ สร้างจาก อัณฑะ
ก็ของไมโคร
สร้างจากอัณฑะ ส่วนไหนของอัณฑะ
เออ
สร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้
เออ
ส่วนของท่อ seminiferous ใช่ไหมครับ seminiferous เซลล์ที่สร้าง เซลล์สืบพันธุ์เพศผู้คือเซลล์ไหนในท่อ seminiferous เคยได้ยินไหมครับ คืออะไร Leydig cell นะครับ Leydig cell สร้าง อะไรขึ้นมา อสุจิสเปิร์มนั่นเองนะครับ พันเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้คือสเปิร์ม สร้างจาก Leydig cell ในอัณฑะ ในส่วนไหนของอัณฑะในท่อ seminiferous นะครับ seminiferous ท่อ เป็นท่อ พวกนี้ก็สร้างฮอร์โมนได้ด้วยนะพวกแอนโดรเจนนะเทสโทสเตอโรนพวกนี้สร้างได้นะครับ ต่อมาครับเพศเมียสร้างจากไหน
ไข่
สร้างจากรังไข่ นี่คืออวัยวะสืบพันธุ์นะครับภายในรังไข่มีเซลล์อยู่เรียกว่า Gradian cell ใน Gradian cell ในเยื่อฟอลลิเคิลใน Gradian cell เนี่ยมัน Gradian cell Graafian cell อันนี้ใน follicle นะครับ ใน follicle ใน follicle ก็คือในเนื้อในเซลล์กลุ่มเซลล์ follicle ในรังไข่ นะครับมีเซลล์ที่มีเรียกว่า Graafian cell นะครับ อาจจะเขียนผิดไหมไม่น่าจะผิดน่าจะถูกอยู่นะครับ ถ้าผิดไม่น่าจะผิดหรอก ก็จะสร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียเรียกว่าไข่ เพราะเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียคือไข่ครับสเปิร์มกับเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียหรือไข่เนี่ย มีโครโมโซมกี่ N นะ
เอ็นเดียว
N เดียว N เดียวนะครับเพราะการสืบพันธุ์อาศัยเพศต้องใช้ไข่กับสเปิร์มผสมกันครับ ต้องเกิดการฟิวชั่น ในการผสมนะครับ เกิดการผสม ของแกมีต เราจะเรียกว่าสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศนะครับ ตรงข้ามกันที่เราเรียนวันนี้คือ Asexual ที่เราเรียนวันนี้นะครับ แบบไม่อาศัยเพศคือ no fusion ก็คือไม่มีการ ผสมกันระหว่างแกมีตนะครับโอเคนะครับ ไปมาดูครับ การสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศมีแบบไหนบ้าง อันนี้ไม่เกิดการผสมนะ การผสมของ เซลล์ สืบพันธุ์นะครับ มีอะไรบ้างอันแรก ฟิชชั่น เรียกว่าการแบ่งเป็น2นะครับ การแบ่ง2การแบ่ง2การแบ่งเป็น2นี่ต้องเกิดการแบ่งเซลล์แบบไหนครับ แบ่งเป็น2ถ้าเป็นของแบคทีเรีย
ไม่
แบคทีเรียครับ การแบ่งรูปแบบการแบ่งเซลล์ที่ทำให้แบคทีเรียเกิดการแบ่ง2ได้ นะครับ การแบ่งเซลล์นั้นเรียกว่าการแบ่งเซลล์ แบบ อะ ไมโต ซิสครับ แบบอะไมโตซิส แบคทีเรียนะครับการแบ่งเป็น2แบคทีเรียนะครับ ต่อไปถ้าเป็น budding
แตกหน่อ
การแตกหน่อ การแตกหน่อก็ต้องผ่านการแบ่งเซลล์แบบ ไม โตซิสครับ พบในยีสต์ ก็ได้ในไหนอีก การแตกหน่อในพวกไฮด้าใช่ไหม ไฮด้าก็ได้นะครับ ในยีสต์ในไฮด้าจะเป็น budding โอเคนะครับการแตกหน่อ spore formation การสร้างสปอร์ การสร้างสปอร์ การสร้างสปอร์นะครับ อันนี้ถ้าเป็นพวก fungi นะครับ ในพืชบางชนิด นะครับ fungi ก็ได้ fungi พวกไหนบ้างที่เป็น fungi พวกเห็ดพวกรานะครับ พวกเห็ดพวกรา มีการสร้างสปอร์นะครับ อันนี้เป็นข้อสอบคำถามตอบปัญหาขอนแก่นใช่ไหม ต่อไป fragmentation การแตกหัก การแตกหัก การ แตกหัก นะครับเป็นชิ้นส่วนอะ เป็นชิ้นนะครับ นี่จะเป็นชิ้นส่วนนะครับ เป็นชิ้นส่วนเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะ แล้วชิ้นนั้นเจริญได้นะครับพบในพวก พานาเลียสไปโรเจล่า อะไรนี่อีก ดาวทะเล พวกเนี้ย นะครับเป็นพวกแตกหัก เป็นชิ้นแล้วก็เกิดแล้วก็งอกใหม่ได้นะครับทีนี้ regenerate การงอกใหม่ การงอกใหม่ regeneration การงอกใหม่ครับ การงอกใหม่เช่น พานาเลียเช่น ไอ้ ดาวทะเลก็ได้ก็มี สองอันนี้ต่างกันตรงไหน ระหว่าง fragmentation กับ regeneration นึกภาพนะครับ สมมุติมืออาจารย์ นี่มืออาจารย์คือสิ่งมีชีวิตตัวหนึ่ง นิ้วหัวแม่มือหลุดออก หักก็หลุดออก นิ้วหัวแม่มือนี้เจริญอีก4นิ้วขึ้นมา ไอ้นี่ฝั่งนี้นะ ไอ้เนี่ย fragmentation แต่ฝั่งนี้แต่ก่อนมี5ใช่ไหมครับหลุดออกไป1งอกขึ้นมาอีก1เป็น5เหมือนเดิมไอ้นี่ regeneration ทันไหมครับ อีกรอบหนึ่ง ปกติมี5นิ้ว นิ้วหัวมือหลุดออกแบบนี้ตอนนี้แยกเป็นแบบนี้ ด้านนี้เพิ่มมาอีก4ไอเนี่ย fragmentation เพราะเป็นชิ้นส่วนหลุดออกใช่ไหมชิ้นส่วนหลุดออก แต่ด้านนี้ งอกนิ้วหัวมือขึ้นมาไอ้นี่ regeneration ทันนะครับ ทันเนาะ ต่อไป vegetative propagation อันนี้การ ขยายพันธุ์ในพืชครับ พันธุ์ พืช เช่นอะไรบ้าง เช่นการปักชำ การปักชำการตอนกิ่ง เพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อก็ได้ เยอะแยะนะครับ การติดตาได้ไหมติดตาเกิดตัวใหม่ไหม ไม่เกิดต้นเดิมครับ ต้นเดิมนะ การตอนกิ่งคือตอนกิ่งพอมันล้าแล้วไปชำ นะครับการติดตาก็ตามมันติดได้เฉยไม่ได้เกิดต้นใหม่ไม่ใช่นะครับ การอะไรอีก ทาบกิ่งได้ไหม ทาบกิ่งก็เกิดตัวใหม่ไหมการโน้มกิ่ง
เอากิ่งมาติดแล้วก็ไปปลูก
โน้มกิ่งตัดแล้วก็ติดแล้วก็ตัดไปปลูกใหม่เนี่ยเกิดตัวใหม่นะเกิดต้นใหม่ได้ โอเคไหมครับเป็นต้นเป็นต้นนะครับ การที่เราแบบเด็ดอย่างเช่นพวก รากเจริญไปเดี๋ยวค่อยว่ากันเจริญเอาแบบตัวอย่างก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยลงรายละเอียด อันนี้ไม่มีเพิ่มเติมให้อีกตัวหนึ่งครับในนี้ไม่มี flowchart นี้ไม่มี
อย่างเนาะ
อันไหนครับที่ไม่มี น่าจะเป็นอันไหนครับ เขาสอบถามบ่อยด้วย
Fiction คอนโน
Parthenogenesis
อ๋อ
Parthenogenesis อันนี้ไม่มีเพิ่มให้นะครับ Parthenogenesis ก็คือ การสร้าง ตัวใหม่ อันนี้พบในสัตว์นะ พบในสัตว์ พบในแมลงนะ พบในสัตว์พบในแมลงเช่นอะไร เช่นปลวก เช่นผึ้ง เป็นต้นนะครับ Parthenogenesis อันนี้คือ การสร้างตัวใหม่ แต่ไม่มีการปฏิสนธิครับตัวใหม่เกิดจากไข่อะพูดง่าย ตัวใหม่ เกิดจากไข่ นะครับ พบใน พวกแมลงพวกปลวกพวกผึ้งนะครับ เอามาดูครับ รายละเอียดตัวอย่างต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับที่มีอยู่ อันแรกก่อนครับ อันแรก ฟิชชั่นการแบ่งเป็น2การแบ่ง2ครับ หมายเริ่มต้น1เซลล์ได้กี่เซลล์
สอง
ได้2เซลล์ครับ โอเคนะครับ มีการเพิ่มจำนวน DNA ไหม มีนะครับอันนี้ ไมโตซิสนะ เพราะมันเกิดใน พวกแบคทีเรียนะครับ อะไมโตซิส ไม่ง่ายครับเซลล์ใหม่เหมือนเดิมไหม เหมือนเดิม เหมือนเดิมแต่เพิ่มจำนวนขึ้นมานะครับ อันนี้เซลล์ใหม่เหมือนเดิม เหมือนเดิม ครับต่อมา budding การแตกหน่อ ไหม ก็จะค่อยๆเกิดขึ้นมาโตขึ้นโตขึ้นแล้วก็หลุดออก เห็นไหมครับการแตกหน่อพวกไฮด้า นะครับ หน่อไม้เป็นอะไร vegetative ครับ เพราะมันเป็นในพืชครับพวกนั้น ถ้าในพืชจะแยกออกมาชัดเจนนะครับแต่ว่าเป็นการแตกหน่อได้ไหมก็ถือว่าเป็นการแตกหน่อได้แต่เราแยกออกมาเป็น vegetative นะครับ โอเค ตัวใหม่ที่เกิดขึ้นจะมีขนาดเล็ก เหมือนเดิมไหม
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับเล็กแต่เล็กและเหมือนเดิมอยู่ แล้วเวลาผ่านไปค่อยพัฒนาตัวเองให้โตขึ้นโตขึ้นโตขึ้นแล้วก็หลุดออกมานะครับนั่นคือ budding การแตกหน่อแสดงว่าการสืบพันธุ์แบบการแตกหน่อนี้ต้องอาศัยการแบ่งเซลล์แบบไหนครับ ไมโตหรือไมโอหรือไมโต
ไมโต
อันนี้ต้องผ่านไมโตซิสนะครับ ไมโตซิสเพราะว่ามันเป็นการสร้างใหม่จากร่างกายใช่ไหมครับต้องเป็นไมโตซิสนะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก Spore formation การสร้างสปอร์ สปอร์ที่เกิดขึ้น ไม่มีการปฏิสนธินะครับแต่สปอร์จะ เจริญ เป็นต้นใหม่ สปอร์จะเจริญเป็นต้นใหม่สปอร์คือกี่ N
เดียว
N เดียวเมื่อเจริญเป็นต้นใหม่ ก็ถือว่าเป็นสิ่งมีชีวิตตัวใหม่ไหม เป็นแล้วนะครับ แต่ต้นใหม่ที่เกิดขึ้นเป็นแกมิ โตไฟนะครับ สร้างแกมีตสองอัน แล้วผสมกันกลายเป็น ไซโกตไซโกตก็ จะเกิดการแบ่งตัวกลายไปเป็น เนี่ย ก็จะเป็นสปอโรไฟต์มันจะไซโกตจะเลื่อนไปเป็นสปอโรไฟต์แล้วสปอโรไฟต์ก็จะสร้างก็จะเกิดการแบ่งเซลล์แบบ ไมโอซิส สร้างอะไรขึ้นมา สร้างสปอร์ สร้างสปอร์ไมโอซิสสร้างสปอร์ แล้วสปอร์เกิดการแบ่งเซลล์แบบ ไมโตซิสนะครับได้แกมิโต ไฟต์ทันนะครับ สปอร์เกิดไมโตซิสได้แกมิโตไฟต์แกมิโตไฟต์สร้างแกมีตแกมีตผสมกันได้ไซโกตไซโกตก็จะเกิดเจริญเติบโตเป็นสปอโรไฟต์สปอโรไฟต์ก็จะ เกิดการแบ่งเซลล์แบบ ไมโอซิสได้ สปอร์ทันนะครับ แต่สปอร์มันไม่มีการปฏิสนธิไง มันก็เลยยังเป็นแบบ
Asexua
asexual อยู่เข้าใจไหมครับ โอเค นั่นคือ spore formation นะครับ กันในพวก เห็ดพวกราและพวกพืชบางชนิดนะครับ ต่อมา fragmentation เห็นไหมชิ้นที่1ชิ้นที่2ชิ้นที่3 1 2และ3เกิดการ หลุดออกเป็นชิ้นเป็นชิ้นเป็นชิ้นก็จะเลยเป็นตัวใหม่ อย่างนี้เรียก fragmentation ทันนะครับ อันนี้พวกในอะไรพานาเลียใช่ไหม ดาวทะเลนะครับ ง่ายๆพวกนี้มีอะไรครับ อันนี้ regenerate เช่นพวก gecko พวก
กับแกะ
จิ้งจกไม่ใช่จิ้งจกก็ใช่ พวกตุ๊กแกก็ใช่นะครับเช่นตัวอย่างนะ หางหลุดออกเห็นไหม แล้วก็หางก็งอกขึ้นมาใหม่ เห็นไหมครับ regeneration นอกจากพบในกักกิ้งโกแล้วพวกไหนดาวทะเลได้ช่วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
พวกพาเหลียได้ไหม พาเหลียก็ได้นะครับ
ได้
อะไรนะ
ปู กับปู
อันไหนก็ได้ครับที่มันสามารถเป็นลักษณะแบบนี้ได้เป็นหมดครับ อันนี้ตัวอย่างเฉยๆตัวอย่างเฉยๆ ก้ามมันงอกไหมได้ไหมปูอ่ะ ไม่ได้ขามันงอกไหมได้ไหม
ก็รู้เฉย
ไม่ได้ครับถ้ามันหลุดออกแล้วหักไปเลยหลุดแล้วตายไปเลยหลุดแล้วหายไปเลยโครงสร้างมันงอกขึ้นมาใหม่ ไม่ใช่ regenerate นะครับ โอเคไหมครับ ถ้าหักออกหลุดออกแล้วงอกขึ้นใหม่แทนได้เนี่ย regenerate ครับ โอเคเนาะ แล้วก็ vegetative propagation พวกการสืบพันธุ์ในพืชต่างๆเช่นอะไรพวกเนี้ย เวลาที่รากมันงอกไปมันก็เกิดต้นใหม่ได้ใช่ไหม ต้นเกิดตามรากเนี่ย ได้ พวกหัวไรโซม ก็หัวไปเจริญใหม่ได้ใช่ไหมพวกขิงพวกข่าเคยเห็นไหมครับ
เคยค่ะ
ก็จะมีพวกมันฝรั่งใช่ไหม มันสำปะหลังได้ไหม หัวมันเกิดเป็นต้นใหม่ได้ไหม ได้ไหม หัวมันสำปะหลัง
น่าจะไม่
ไม่ได้นะครับไม่ได้เป็นรากสะสมอาหารเฉยๆครับไม่ใช่เป็นรากในการ เจริญขยายพันธุ์นะครับเป็นรากสะสมอาหารนะครับพวกนั้น ใบ ที่จะมีต้นเล็กอยู่ตามขอบใบเคยเห็นไหมครับ ใบที่มีต้นเล็กเกิดตามขอบใบคือเอาใบเป็นโครงสร้างในการสร้างต้นใหม่ ครับความตายหงายเป็นพวกนั้นครับ อันนี้ ใช้ ลำต้นสะสมอาหารนะครับใช่ไหมในการสร้างต้นใหม่เช่นหัวหอมอย่างเงี้ยครับ อันนี้พวกอะไรพวกผักแว่นใช่ไหม มันก็จะเจริญไปงอกไปเรื่อยพวกหญ้า บางที่ก็เมื่อต้นงอกไปมันก็เกิดต้นใหม่ไปเรื่อยพวกอะไรสตรอเบอรี่ใช่ไหม เห็นสตรอเบอรี่ไหม ต้นมันก็จะ งอกมาแล้วก็เกิดไปตกบนพื้นแล้วงอกต้นใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆ ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือ vegetative propagation นะครับ แล้วก็สุดท้ายครับ parthenogenesis ตัวใหม่เกิดขึ้นจาก ไข่ที่ไม่ได้มีการปฏิสนธิเกิดจากไข่นะครับ อาจจะเป็นช่วงที่เป็นโอไซต์ก็ได้ที่เป็น N เดียว ก็ได้ตัวใหม่ที่เป็นแฮปพลอยด์ หรือเซลล์เริ่มต้น ที่เป็น 2N ก็ได้ตัวใหม่ ที่เป็น 2N เหมือนกัน คือเซลล์เริ่มต้นที่จะเป็นไข่นะครับ พวก primary oocyte ครับ ประเด็นคืออย่างนี้ครับ ถ้าเกิดขึ้นจากที่เป็น N เดียวจะได้ตัวใหม่ที่เป็นหมัน เป็นหมันครับ เพราะว่าตัวใหม่มันแบ่งเซลล์สืบพันธุ์ไม่ได้ เพราะเป็น N เดียว แต่ถ้าหากว่าตัวใหม่ที่เกิดจากเซลล์เริ่มต้น 2N อันนี้ไม่เป็นหมันนะครับ ไม่เป็นหมัน แต่ยังไงก็ช่าง ไม่ว่าจะเป็นแบบเริ่มต้น N เดียวหรือแบบเริ่มต้น 2N ตัวใหม่ที่เกิดขึ้นได้แค่เพศเดียวเท่านั้นคือเพศไหน เฮ้ย มันเกิดจากไข่ครับ ไข่โครโมโซม XX ใช่ไหมครับ มันจะมี Y ไหม ไม่ถ้าไม่มี Y ไม่มีเพศผู้อยู่แล้วครับ เพราะตัวใหม่ที่เกิดขึ้นทุกอันเป็นเพศเมียครับ ทุกตัว เป็น เพศ เมียครับ โอเคนะครับ เพราะเกิดจากไข่ครับ เพราะเกิดจากไข่ นะครับ เพราะไข่ไม่มีโครโมโซม X เอ้ยสิไข่ไม่มีโครโมโซม Y แล้ว เพศเมีย
ครูคะเช่นตัวอะไร
ปลวกผึ้ง Parthenogenesis อันนี้จะเกิดขึ้นเมื่อต้องการเพิ่มจำนวนอย่างรวดเร็วครับ เมื่อต้องการแรงงานครับ
ครูคะมดด้วยไหม
มดก็ได้ครับพวกแมลง
แมลงวัน
ถ้าเป็น parthenogenesis แบบนี้นะครับ ถ้าเกิดขึ้นจากไข่เนี่ย oocyte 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 มีโครโมโซมเพศผู้ไหม
มันเป็นของ
ไข่แมลงมีโครโมโซมเพศผู้ไหมครับ
ใคร
ไข่นะครับ
แม่เป็ก
ไข่มันก็ต้องมีแต่เพศเมียถูกไหมครับ ถูกต้องครับ
กูวิ่งถาม
ตามนี้ปวกผึ้ง มดครับ อันอื่นไม่ใช่ครับปวกผึ้งมด
พวกจิ้งหรีด
มันจะคือแมลงแต่มันไม่ใช่แมลงทุกชนิดครับ เป็นแมลงบางพวก บางชนิด พวกปลวกผึ้งมดนะ ปลวกผึ้งมดนะครับ โอเคนะครับ ก็แค่นี้วันนี้นะครับ 20 นาที
แมงเมา